กลับมาอีกครั้งงาน RoV ออฟไลน์สุดยิ่งใหญ่ ครั้งแรกในรอบ 3 ปี RoV Pro League 2023 Summer รอบแชมเปี้ยนชิพ
ดูดูผลเกี่ยวตรงนี้แล้วเฮอริเคนวอลเบรกได้ในขณะที่ผู้หลาดมาแต่ได้ทางด้านคิวคิวไปแล้วครับ
ด้านหน้าครับแล้วเสิร์ฟมาตรงนี้กับเสาเอ็กแฝงร่างมาโดนตัวเดียวครับพยายามจะวิ่งออกกดหลังเข้ามาล็อกชิวแต่มีข้างหลังมีคนเข้ามาล้วงใส่ครับ
คว้าแชมป์ RPL 2 สมัยติดต่อกันครับเรคอนชา
พบกิจกรรมสุดพิเศษ skin ฟรี และของแจกแบบจัดเต็ม 1 และ 2 เมษายนนี้ที่ไบเทคบางนา Hall 100 ประตูเปิดเวลา 10 โมงตรง พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงาน 800 คนแรกของแต่ละวัน รับฟรี เสื้อ RoV ใส่ให้สุดแล้วหยุดที่บ่อ และเจลแอลกอฮอล์ ALL IN